ดรมองว่าคือปรับฐานรอบนี้เนี่ย healthy ปรับแล้วขึ้นต่อนะคะ หรือว่าปรับแล้วจบละการไล่ซื้อหุ้น AI ในช่วงที่ผ่านมานะคะ
การปรับฐานรอบนี้เนี่ยเป็นการปรับฐานแบบเป็น healthy correction นะครับแล้วก็ตลาดแค่อยู่ในโหมดที่อาจจะบอกว่า valuation เนี่ยสูงไปนิดนึงนะครับแล้วก็รายได้หรือว่ากำไรเนี่ยยังตามไม่ทันเท่านั้นเองครับ
ค่ะ Michael Burry นะคะที่เป็นนักลงทุนชื่อดังเนี่ยยังออกมาเปิดเลยว่าคือเขามี position ในการ short หุ้น tech นะคะนี่มันเป็นสัญญาณที่น่ากังวลใจไหมคะ
เรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนละกันนะครับว่าตอนนี้มุมมองของนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยยังค่อนข้าง
ค่ะ
bullish อยู่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ valuation ไม่ถูกต้องเนี่ยบางตัวก็อาจจะต้องมีการ correct ลงมาบ้างหรือว่าอาจจะต้องมีการขายปรับเปลี่ยนกลุ่มรอจนกว่าบริษัท
ค่ะ
earning ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะ สามารถขึ้นมาจนหุ้นเนี่ยราคาไม่ได้แพงครับ
ดรคะตอนนี้ Global Sell-Off ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นการขายแบบปรับฐานหลังจากที่ขึ้นแรงหรือว่าที่เรากลัวแล้วฟองสบู่แตก
ส่วนตัวยังมองว่าเป็นการขายปรับฐานอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือการขายเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่มี earnings call นะครับก็บริษัทหลักๆเลยเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาสูงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ AI แล้วก็เกี่ยวกับ Tech เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมารอก่อนหน้าการประกาศ earnings แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอประกาศแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนมองไปพร้อมกันก็คือว่าหลังจากนี้อีก3เดือนเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีตัวเลขอะไรที่ significant กับการปรับตัวขึ้นของ หุ้นได้มากมายนักนะครับก็จะโดนขายเทคทำกำไรลงมากับอย่างที่2เลยเนี่ยก็คืออย่างที่เรียนไปว่าภาพรวมของ valuation นะครับอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงจะสังเกตเห็นว่าบางตัวนะครับหุ้นบางบริษัทเนี่ยมีการปรับตัวบวกขึ้นมาต่อเนื่องจนระดับ PE เนี่ยเกิน 50-60 เท่าไปแล้วนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้การปรับฐานเนี่ยมันดูแรงแล้วก็เร็วผิดปกตินะเทียบกับสมัยก่อนครับ
ค่ะดูทีละจุดนะคะจุดที่ Wall Street ก่อนนะคะจริงๆเมื่อวานนี้หุ้นก็ไม่ได้ลงแรงมากในภาพรวมนะคะแต่ว่าก็จะมีการขายหุ้นที่เป็นส่วนของกลุ่ม Tech กลุ่ม AI นะคะที่มีคำเตือนเรื่องของ valuation มานานมากแล้วนะคะดรมองว่าคือปรับฐานรอบนี้เนี่ย healthy ปรับแล้วขึ้นต่อนะคะหรือว่าปรับแล้วจบละการไล่ซื้อหุ้น AI ในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่จะปรับแล้วขึ้นต่อนะครับเรามอง 2 มุมแบบนี้ก่อนนะฮะว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยมีสิ่งที่จะทำให้ขึ้นเนี่ยได้อยู่ 2 เรื่องนะครับตอนนี้ก็คือพัฒนาการของ AI นะครับแล้วก็ทิศทางของ earnings ของบริษัทจดทะเบียนนะครับว่าน่าจะเป็นยังไงเอาเรื่องของ earnings ของบริษัทจดทะเบียนก่อนถอยกลับมานะครับก็คือภาพที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเด่นมากนักนะครับแล้วก็ประเด็นในเชิงของการเมืองรวมไปจนถึงนะครับประเด็นในเรื่องของภาพเศรษฐกิจปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับตรงนี้จะทำให้นักลงทุนอาจจะต้องมีความระมัดระวังตัวสูงนะครับทำให้การปรับฐานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเศรษฐกิจดีเนี่ย มันลงไปมันก็ไม่ถึงวันก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยอาจจะเห็นการปรับฐานที่นานกว่านั้นนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในฝั่งของ
ค่ะ
AI แล้วก็การลงทุนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามาทั้ง2มุมเลยนะครับก็คือเรื่องของภาพการลงทุนเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยความหวังนะครับหรือว่าการประยุกต์ใช้ของ AI เนี่ยก็ยังอยู่แค่ในช่วงเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนะแม้ว่าเราอาจจะบอกว่าโอเคมันมี Magnificent Seven ประกาศแล้วตั้งหลายบริษัทเหลืออีกไม่กี่บริษัทเองนะครับแต่ว่าทุกครั้งถ้าเป็นครั้งหน้าที่มีการประกาศเนี่ยตัวเลขโอกาสที่จะมีการเติบโตในระดับประมาณแบบ 20-30% ในยอดขายที่เติบโตก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงมองว่าการปรับฐานรอบนี้เนี่ยเป็นการปรับฐานแบบเป็น healthy correction นะครับแล้วก็ตลาดแค่อยู่ในโหมดที่อาจจะบอกว่า valuation เนี่ยสูงไปนิดนึงนะครับแล้วก็รายได้หรือว่ากำไรเนี่ยยังตามไม่ทันเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก่อนหน้านี้นะคะที่มีคำเตือนจากบรรดานักลงทุนนะคะ CEO บริษัทใหญ่ใน Wall Street นะคะกระทั่ง Michael Burry นะคะที่เป็นนักลงทุนชื่อดังเนี่ยยังออกมาเปิดเลยว่าคือเขามี position ในการ short หุ้น Tech นะคะนี่มันเป็นสัญญาณที่น่ากังวลใจไหมคะ
ส่วนตัวเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ได้น่ากังวลใจมากนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะว่า หุ้นบางตัวนะครับหรือว่าการปรับตัวขึ้นนะครับของเทคบางประเภทนะฮะอาจจะ มากเกินไปหรือว่า earning เนี่ยตามไม่ทันอีกไกลมากเลยนะก็บอกว่าอย่างหุ้นที่คุณ Michael Burry เนี่ยมีการ short นะฮะหรือว่ามีการถือ
ค่ะ
put position เอาไว้ในฝั่งของ option เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีระดับ PE ที่เกิน 50-60 ขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับเรียกว่าเป็น all time high ของหุ้นแล้วก็เป็น all time high ของระดับ valuation ของเขาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่า sustain ได้ไหมเนี่ยในอดีตเนี่ยก็ไม่เคยทำได้นะครับอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คืออย่างณปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าในตลาด option เนี่ยราคาของ call option เนี่ยมันสูงกว่าราคาของ put option ในหุ้นตัวเดียวกันนะครับซึ่งหมายความว่าอย่างไรนะฮะหมายความว่าจริงๆอ่ะคนเนี่ยอยากซื้อ call option มากกว่าซึ่งก็คือ มองตลาดเนี่ยค่อนข้าง bullish นะครับแต่ว่าคนเนี่ยไม่ได้อยากจะมีความเขาเรียกว่าป้องกันความเสี่ยงในด้านขาลงหรือว่าซื้อ put option ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พอราคามันมี inefficiency แบบนี้เนี่ยปกติแล้วมันมักจะบอกเราว่าภายในอีกประมาณ 3-6 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ correct กลับมาเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คือถ้าในตลาดที่ถูกเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ put ก็จะแพงกว่าอยู่แล้ว เพราะว่า protect ขาลงนักลงทุนถือหุ้นนะครับส่วนขาขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องการจะ
อืม
leverage ขึ้นไป ก็ไม่ได้มีคนซื้อปกติแล้วราคาเนี่ยมันจะไม่ได้แพงกว่ามันไม่ควรจะแพงกว่า มันควรจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าแค่ซื้อหุ้นธรรมดาก็ได้เหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นจุดหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนละกันนะครับว่าตอนนี้มุมมองของนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยยังค่อนข้าง
ค่ะ
bullish อยู่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ valuation ไม่ถูกต้องเนี่ยบางตัวก็อาจจะต้องมีการ correct ลงมาบ้าง หรือว่าอาจจะต้องมีการขายปรับเปลี่ยนกลุ่มรอจนกว่าบริษัท
ค่ะ
earning ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะ สามารถขึ้นมาจนหุ้นเนี่ยราคาไม่ได้แพงครับ
ค่ะ คือสื่อบางแห่งก็ใช้คำว่าเป็น reality check นะคะ คือเช็คว่ากลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคาดหวังถึงอนาคตมากนะคะ แล้ว reality ที่ออกมานะคะ ตัวผลประกอบการ ตัวเลขที่มันเป็นการสะท้อนถึงกำไรรายได้เนี่ย มันเป็นยังไงคะ ดร.คะ มันสอดคล้องกับความคาดหวังหรือว่าการมองถึงอนาคตที่ดูสดใสมากๆของนักลงทุนหรือเปล่า
ต้องบอกว่านักลงทุนนี่ มองสดใสมากนะครับก็สดใสมาตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราสังเกตดูจริงๆเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นนักลงทุน ที่อยู่ในตลาดมาสักประมาณเทซว่า10ปี20ปีเนี่ยยังไม่เคยเห็นมีครั้งไหนเลยนะครับที่
ค่ะ
การ correction ลงไปหรือว่าถ้าตลาดหุ้นมีปัญหาเนี่ยแล้ว regulator ไม่ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราถึงดูมีความมั่นใจขนาดนั้นว่าโอเคมันอาจจะรอดก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องมีคนช่วยเราเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือข้อแรกว่าเหตุมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีคนช่วยเกิดขึ้นนะครับกับข้อ2ก็คือว่า ยังไงก็ตามเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนี่ก็อยู่ในระดับที่สูงนะถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะลดได้ก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เรายังค่อนข้างมองว่านักลงทุนก็เลยมีความสดใสเป็นพิเศษนะครับแล้วก็
ค่ะ
รอบนี้เนี่ย ขายลงมาสังเกตส่วนใหญ่นะแทบจะไม่มีหุ้นตัวไหนที่ bottom แล้วก็ทำ new low นะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ ขึ้นมาแล้วก็ทำ new high นะครับแล้วก็โดน take profit จาก high ลงมานี่ก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ขายก็คือกำไรtake profit จากการลงทุนในช่วง 1 ปีที่ผ่านมานะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือในฝั่งของ earning ถามว่าดีไหมเนี่ย 80% นะฮะของบริษัทจดทะเบียนที่รายงานไปตาม market cap นะก็ยังถือว่าทำได้ดีกว่าคาดด้วยนะฮะคือไม่ได้แค่ทำได้ดีเฉยๆทำได้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เนี่ยก็ตรงนี้ยังเป็นจุดที่เรามองว่าโอเค น่าจะสนับสนุนให้เขาเรียกว่าโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาหรือว่าโอกาสที่จะเติบโตต่อเนี่ยมันมีอยู่เหมือนกันนะครับแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้สดใสเท่ากับ นักลงทุนก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย earnings ก็ยังไม่ได้ชะลอตัวหรือยังไม่ได้ แสดงภาพที่เป็นขาลงให้เห็นเลยครับ
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสัญญาณซึ่งหลายฝ่ายก็จับตานะคะ ก็คือการถือเงินสดของทาง Berkshire นะคะ ของคุณปู่ Warren Buffett ที่เพิ่งจะประกาศงบออกมา แล้วก็มีตัวเลขของการถือเงินสดที่สูงมากนะคะ เกือบ 4 แสนล้านนะคะ ก็ถูกบ่งชี้บอกว่ามันเป็นสัญญาณของการเตรียมตัวรับมือวิกฤตนะคะ ดร.ประเมินยังไงคะ ตัวเลขนี้ออกมาแล้วอนาคตแปลว่าจะวิกฤต มีความเป็นไปได้ไหมคะ
โอเคเราตรงนี้เรามองได้ทั้งหมด 3 เรื่องเลยนะฮะอันนี้เรามองได้หมด 3 เรื่องเลย เรื่องแรกเลยก็คือว่าโอเคการที่นักลงทุน value investor เนี่ยไม่ได้มีการลงทุนแล้วก็ถือเงินสดเยอะเนี่ยมันบอกเราได้อย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากนะครับก็คือ valuation ของตลาดเนี่ยอยู่ในระดับที่แพงนะฮะไม่ว่าเราจะมีข้ออ้างอย่างไรการเติบโตดียังไงก็ตามเนี่ยถือว่าไม่ถูกนะครับถ้าไม่ถูกเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อนะก็เป็นสไตล์ของเขาเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง confirm ว่า ตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับฐานได้เพราะราคามันแพงเกินไปนะฮะถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่ามีปัญหาขึ้นมานิดนึงเนี่ยของที่ราคาแพงมันจะโดนขายก่อนนี่เป็นเรื่องที่นักลงทุนต้องระมัดระวังแล้วก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้ามันขายเพราะว่าแค่ราคาอย่างเดียว
ค่ะ
fundamental ไม่เปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นมุมมองของเราเมื่อกี้ว่าอันนี้เรียกว่า healthy correction แหละหรือว่าเป็นแค่financial health check กลับมาสู่ความเป็นจริงก็คือแพงมากไปไม่มีคนซื้อนะครับอันนี้คือข้อ1ก่อน ส่วนข้อ2เนี่ยก็ ถามว่าเป็น crisis หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะเกิด crisis จากราคาอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับเรายังไม่เห็นเพราะว่า1คือภาพรวมของรายได้ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ฝั่งอเมริกานะฮะเอเชียก็เป็นเหมือนกันนะว่าคือรายได้เนี่ยมันโตดีแต่ว่ามันโตไม่ทันกับราคาที่มันปรับตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่บอกว่าต่อให้เขาไม่ซื้อก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับแล้วก็วนกลับไปที่ Berkshire Hathaway เช่นเดียวกันนะว่าธุรกิจหลักๆที่เขาลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธุรกิจที่มันกำลังอู้ฟู่อยู่ในณปัจจุบันซึ่งก็คือ AI นะอาจจะบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจตรงนี้มากนะฮะนักลงทุนทั่วโลกก็ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจมากกว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์หรืออะไรนะเพียงแต่ว่าก็จะมีความกล้าบ้าบิ่นมากกว่าในการเข้าไปซื้อเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยทำให้ สังเกตว่าพอเขาไม่เข้าใจเขาไม่ลงแต่ว่าคนที่ลงก็คือคนที่ก็อาจจะไม่ได้เข้าใจมากกว่านะฮะแต่ว่ากล้าที่จะเข้าไปลงทุนมากกว่ากับอย่างที่3เนี่ยจริงๆในเรื่องของสภาพคล่องนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นเงินสดเนี่ยอาจจะต้องมองไปพร้อมกับขนาดของ Market Cap ของตัว Berkshire Hathaway ด้วยรวมไปจนถึงขนาดของตลาดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าพูดตรงๆก็ตลาดเนี่ยขยายตัวขึ้นมามากนะครับทุกครั้งพอเวลาเราพูดเรื่อง amount เงินเนี่ยโอเคสัดส่วนเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกับเดิมหรือจริงๆไม่ได้สูงผิดปกติด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราดูเฉพาะปริมาณเงินเนี่ยอาจจะดูสูงถ้าไปเทียบกับmarket cap ของเขาเองนะครับหรือว่าไปเทียบกับ market cap ของตลาดเนี่ยจะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่าจริงๆแล้วปริมาณเงินสดที่ถืออยู่เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับแบบปกตินะครับไม่ได้มีนักลงทุนที่กลัวหรือว่ากังวลมากมายขนาดนั้นด้วยซ้ำครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ
ดรมองว่าคือปรับฐานรอบนี้เนี่ย healthy ปรับแล้วขึ้นต่อนะคะ หรือว่าปรับแล้วจบละการไล่ซื้อหุ้น AI ในช่วงที่ผ่านมานะคะ
การปรับฐานรอบนี้เนี่ยเป็นการปรับฐานแบบเป็น healthy correction นะครับแล้วก็ตลาดแค่อยู่ในโหมดที่อาจจะบอกว่า valuation เนี่ยสูงไปนิดนึงนะครับแล้วก็รายได้หรือว่ากำไรเนี่ยยังตามไม่ทันเท่านั้นเองครับ
Michael Burry นะคะที่เป็นนักลงทุนชื่อดังเนี่ยยังออกมาเปิดเลยว่าคือเขามี position ในการ short หุ้น tech นะคะนี่มันเป็นสัญญาณที่น่ากังวลใจไหมคะ
เรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนละกันนะครับว่าตอนนี้มุมมองของนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยยังค่อนข้าง
ค่ะ
bullish อยู่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ valuation ไม่ถูกต้องเนี่ยบางตัวก็อาจจะต้องมีการ correct ลงมาบ้างหรือว่าอาจจะต้องมีการขายปรับเปลี่ยนกลุ่มรอจนกว่าบริษัท
ค่ะ
earning ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะ สามารถขึ้นมาจนหุ้นเนี่ยราคาไม่ได้แพงครับ
Follow the money.
ดรคะตอนนี้ Global Sell-Off ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นการขายแบบปรับฐานหลังจากที่ขึ้นแรงหรือว่าที่เรากลัวแล้วฟองสบู่แตก
ส่วนตัวยังมองว่าเป็นการขายปรับฐานอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือการขายเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่มี earnings call นะครับก็บริษัทหลักๆเลยเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาสูงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ AI แล้วก็เกี่ยวกับ Tech เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมารอก่อนหน้าการประกาศ earnings แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอประกาศแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนมองไปพร้อมกันก็คือว่าหลังจากนี้อีก3เดือนเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีตัวเลขอะไรที่ significant กับการปรับตัวขึ้นของ หุ้นได้มากมายนักนะครับก็จะโดนขายเทคทำกำไรลงมากับอย่างที่2เลยเนี่ยก็คืออย่างที่เรียนไปว่าภาพรวมของ valuation นะครับอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงจะสังเกตเห็นว่าบางตัวนะครับหุ้นบางบริษัทเนี่ยมีการปรับตัวบวกขึ้นมาต่อเนื่องจนระดับ PE เนี่ยเกิน 50-60 เท่าไปแล้วนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้การปรับฐานเนี่ยมันดูแรงแล้วก็เร็วผิดปกตินะเทียบกับสมัยก่อนครับ
ค่ะดูทีละจุดนะคะจุดที่ Wall Street ก่อนนะคะจริงๆเมื่อวานนี้หุ้นก็ไม่ได้ลงแรงมากในภาพรวมนะคะแต่ว่าก็จะมีการขายหุ้นที่เป็นส่วนของกลุ่ม Tech กลุ่ม AI นะคะที่มีคำเตือนเรื่องของ valuation มานานมากแล้วนะคะดรมองว่าคือปรับฐานรอบนี้เนี่ย healthy ปรับแล้วขึ้นต่อนะคะหรือว่าปรับแล้วจบละการไล่ซื้อหุ้น AI ในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่จะปรับแล้วขึ้นต่อนะครับเรามอง2มุมแบบนี้ก่อนนะฮะว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยมีสิ่งที่จะทำให้ขึ้นเนี่ยได้อยู่2เรื่องนะครับตอนนี้ก็คือพัฒนาการของ AI นะครับแล้วก็ทิศทางของ earnings ของบริษัทจดทะเบียนนะครับว่าน่าจะเป็นยังไงเอาเรื่องของ earnings ของบริษัทจดทะเบียนก่อนถอยกลับมานะครับก็คือภาพที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเด่นมากนักนะครับแล้วก็ประเด็นในเชิงของการเมืองรวมไปจนถึงนะครับประเด็นในเรื่องของภาพเศรษฐกิจปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับตรงนี้จะทำให้นักลงทุนอาจจะต้องมีความระมัดระวังตัวสูงนะครับทำให้การปรับฐานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเศรษฐกิจดีเนี่ย มันลงไปมันก็ไม่ถึงวันก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยอาจจะเห็นการปรับฐานที่นานกว่านั้นนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในฝั่งของ
ค่ะ
AI แล้วก็การลงทุนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามาทั้ง2มุมเลยนะครับก็คือเรื่องของภาพการลงทุนเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยความหวังนะครับหรือว่าการประยุกต์ใช้ของ AI เนี่ยก็ยังอยู่แค่ในช่วงเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนะแม้ว่าเราอาจจะบอกว่าโอเคมันมี Magnificent Seven ประกาศแล้วตั้งหลายบริษัทเหลืออีกไม่กี่บริษัทเองนะครับแต่ว่าทุกครั้งถ้าเป็นครั้งหน้าที่มีการประกาศเนี่ยตัวเลขโอกาสที่จะมีการเติบโตในระดับประมาณแบบ 20-30% ในยอดขายที่เติบโตก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงมองว่าการปรับฐานรอบนี้เนี่ยเป็นการปรับฐานแบบเป็น healthy correction นะครับแล้วก็ตลาดแค่อยู่ในโหมดที่อาจจะบอกว่า valuation เนี่ยสูงไปนิดนึงนะครับแล้วก็รายได้หรือว่ากำไรเนี่ยยังตามไม่ทันเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก่อนหน้านี้นะคะที่มีคำเตือนจากบรรดานักลงทุนนะคะ CEO บริษัทใหญ่ใน Wall Street นะคะกระทั่ง Michael Burry นะคะที่เป็นนักลงทุนชื่อดังเนี่ยยังออกมาเปิดเลยว่าคือเขามี position ในการ short หุ้น tech นะคะนี่มันเป็นสัญญาณที่น่ากังวลใจไหมคะ
ส่วนตัวเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ได้น่ากังวลใจมากนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะว่า หุ้นบางตัวนะครับหรือว่าการปรับตัวขึ้นนะครับของเทคบางประเภทนะฮะอาจจะ มากเกินไปหรือว่า earning เนี่ยตามไม่ทันอีกไกลมากเลยนะก็บอกว่าอย่างหุ้นที่คุณ Michael Burry เนี่ยมีการ short นะฮะหรือว่ามีการถือ
ค่ะ
put position เอาไว้ในฝั่งของ option เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีระดับ PE ที่เกิน 50-60 ขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับเรียกว่าเป็น all time high ของหุ้นแล้วก็เป็น all time high ของระดับ valuation ของเขาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่า sustain ได้ไหมเนี่ยในอดีตนี่ก็ไม่เคยทำได้นะครับอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คืออย่างณปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าในตลาด option เนี่ยราคาของ call option เนี่ยมันสูงกว่าราคาของ put option ในหุ้นตัวเดียวกันนะครับซึ่งหมายความว่าอย่างไรนะฮะหมายความว่าจริงๆอ่ะคนเนี่ยอยากซื้อ call option มากกว่าซึ่งก็คือมองตลาดเนี่ยค่อนข้าง bullish นะครับแต่ว่าคนเนี่ยไม่ได้อยากจะมีความเขาเรียกว่าป้องกันความเสี่ยงในด้านขาลงหรือว่าซื้อ put option ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พอราคามันมี inefficiency แบบนี้เนี่ยปกติแล้วมันมักจะบอกเราว่าภายในอีกประมาณ 3-6 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ correct กลับมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องคือถ้าในตลาดที่ถูกเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ put ก็จะแพงกว่าอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
protect ขาลงนักลงทุนถือหุ้นนะครับส่วนขาขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องการจะ leverage ขึ้นไปก็ไม่ได้มีคนซื้อปกติแล้วราคาเนี่ยมันจะไม่ได้แพงกว่ามันไม่ควรจะแพงกว่ามันควรจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าแค่ซื้อหุ้นธรรมดาก็ได้เหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นจุดหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนละกันนะครับว่าตอนนี้มุมมองของนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยยังค่อนข้าง
ค่ะ
bullish อยู่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ valuation ไม่ถูกต้องเนี่ยบางตัวก็อาจจะต้องมีการ correct ลงมาบ้างหรือว่าอาจจะต้องมีการขายปรับเปลี่ยนกลุ่มรอจนกว่าบริษัท
ค่ะ
earning ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะ สามารถขึ้นมาจนหุ้นเนี่ยราคาไม่ได้แพงครับ
ค่ะ คือสื่อบางแห่งก็ใช้คำว่าเป็น reality check นะคะ คือเช็คว่ากลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคาดหวังถึงอนาคตมากนะคะ แล้ว reality ที่ออกมานะคะ ตัวผลประกอบการ ตัวเลขที่มันเป็นการสะท้อนถึงกำไรรายได้เนี่ย มันเป็นยังไงคะ ดร.คะ มันสอดคล้องกับความคาดหวังหรือว่าการมองถึงอนาคตที่ดูสดใสมากๆของนักลงทุนหรือเปล่า
ต้องบอกว่านักลงทุนนี่ มองสดใสมากนะครับก็สดใสมาตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราสังเกตดูจริงๆเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นนักลงทุน ที่อยู่ในตลาดมาสักประมาณเทซว่า10ปี20ปีเนี่ยยังไม่เคยเห็นมีครั้งไหนเลยนะครับที่
ค่ะ
การ correction ลงไปหรือว่าถ้าตลาดหุ้นมีปัญหาเนี่ยแล้ว regulator ไม่ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราถึงดูมีความมั่นใจขนาดนั้นว่าโอเคมันอาจจะรอดก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องมีคนช่วยเราเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือข้อแรกว่าเหตุมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีคนช่วยเกิดขึ้นนะครับกับข้อ2ก็คือว่า ยังไงก็ตามเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนี่ก็อยู่ในระดับที่สูงนะถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะลดได้ก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เรายังค่อนข้างมองว่านักลงทุนก็เลยมีความสดใสเป็นพิเศษนะครับแล้วก็
ค่ะ
รอบนี้เนี่ย ขายลงมาสังเกตส่วนใหญ่นะแทบจะไม่มีหุ้นตัวไหนที่ bottom แล้วก็ทำ new low นะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ ขึ้นมาแล้วก็ทำ new high นะครับแล้วก็โดน take profit จาก high ลงมานี่ก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ขายก็คือกำไรtake profit จาก การลงทุนในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือในฝั่งของ earning ถามว่าดีไหมเนี่ย 80% นะฮะของบริษัทจดทะเบียนที่รายงานไปตาม market cap นะก็ยังถือว่าทำได้ดีกว่าคาดด้วยนะฮะคือไม่ได้แค่ทำได้ดีเฉยๆทำได้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เนี่ยก็ตรงนี้ยังเป็นจุดที่เรามองว่าโอเค น่าจะสนับสนุนให้เขาเรียกว่าโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาหรือว่าโอกาสที่จะเติบโตต่อเนี่ยมันมีอยู่เหมือนกันนะครับแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้สดใสเท่ากับ นักลงทุนก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย earnings ก็ยังไม่ได้ชะลอตัวหรือยังไม่ได้ แสดงภาพที่เป็นขาลงให้เห็นเลยครับ
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสัญญาณซึ่งหลายฝ่ายก็จับตานะคะ ก็คือการถือเงินสดของทาง Berkshire นะคะ ของคุณปู่ Warren Buffett ที่เพิ่งจะประกาศงบออกมา แล้วก็มีตัวเลขของการถือเงินสดที่สูงมากนะคะ เกือบ 400,000 ล้านนะคะ ก็ถูกบ่งชี้บอกว่ามันเป็นสัญญาณของการเตรียมตัวรับมือวิกฤตนะคะ ดร.ประเมินยังไงคะ ตัวเลขนี้ออกมาแล้วอนาคตแปลว่าจะวิกฤต มีความเป็นไปได้ไหมคะ
โอเคเราตรงนี้เรามองได้ทั้งหมด3เรื่องเลยนะฮะอันนี้เรามองได้หมด3เรื่องเลยเรื่องแรกเลยก็คือว่าโอเคการที่นักลงทุน value investor เนี่ยไม่ได้มีการลงทุนแล้วก็ถือเงินสดเยอะเนี่ยมันบอกเราได้อย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากนะครับก็คือ valuation ของตลาดเนี่ยอยู่ในระดับที่แพงนะฮะไม่ว่าเราจะมีข้ออ้างอย่างไรการเติบโตดียังไงก็ตามเนี่ยถือว่าไม่ถูกนะครับถ้าไม่ถูกเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อนะก็เป็นสไตล์ของเขาเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง confirm ว่า ตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับฐานได้เพราะราคามันแพงเกินไปนะฮะถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดี หรือว่ามีปัญหาขึ้นมานิดนึงเนี่ยของที่ราคาแพงมันจะโดนขายก่อนนี่เป็นเรื่องที่นักลงทุนต้องระมัดระวังแล้วก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้ามันขายเพราะว่าแค่ราคาอย่างเดียว
ค่ะ
fundamental ไม่เปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นมุมมองของเราเมื่อกี้ว่าอันนี้เรียกว่า healthy correction แหละหรือว่าเป็นแค่financial health check กลับมาสู่ความเป็นจริงก็คือแพงมากไปไม่มีคนซื้อนะครับอันนี้คือข้อ1ก่อนส่วนข้อ2เนี่ยก็ ถามว่าเป็น crisis หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะเกิด crisis จากราคาอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับเรายังไม่เห็นเพราะว่า1คือภาพรวมของรายได้ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ฝั่งอเมริกานะฮะเอเชียก็เป็นเหมือนกันนะว่าคือรายได้เนี่ยมันโตดีแต่ว่ามันโตไม่ทันกับราคาที่มันปรับตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่บอกว่าต่อให้เขาไม่ซื้อก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับแล้วก็วนกลับไปที่ Berkshire Hathaway เช่นเดียวกันนะว่าธุรกิจหลักๆที่เขาลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธุรกิจที่มันกำลังอู้ฟู่อยู่ในณปัจจุบันซึ่งก็คือ AI นะอาจจะบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจตรงนี้มากนะฮะนักลงทุนทั่วโลกก็ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจมากกว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์หรืออะไรนะเพียงแต่ว่าก็จะมีความกล้าบ้าบิ่นมากกว่าในการเข้าไปซื้อเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยทำให้ สังเกตว่าพอเขาไม่เข้าใจเขาไม่ลงแต่ว่าคนที่ลงก็คือคนที่ก็อาจจะไม่ได้เข้าใจมากกว่านะฮะแต่ว่ากล้าที่จะเข้าไปลงทุนมากกว่ากับอย่างที่3เนี่ยจริงๆในเรื่องของสภาพคล่องนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นเงินสดเนี่ยอาจจะต้องมองไปพร้อมกับขนาดของ Market Cap ของตัว Berkshire Hathaway ด้วยรวมไปจนถึงขนาดของตลาดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าพูดตรงๆก็ตลาดเนี่ยขยายตัวขึ้นมามากนะครับทุกครั้งพอเวลาเราพูดเรื่อง amount เงินเนี่ยโอเคสัดส่วนเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกับเดิมหรือจริงๆไม่ได้สูงผิดปกติด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราดูเฉพาะปริมาณเงินเนี่ยอาจจะดูสูงถ้าไปเทียบกับmarket cap ของเขาเองนะครับหรือว่าไปเทียบกับ market cap ของตลาดเนี่ยจะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่าจริงๆแล้วปริมาณเงินสดที่ถืออยู่เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับแบบปกตินะครับไม่ได้มีนักลงทุนที่กลัวหรือว่ากังวลมากมายขนาดนั้นด้วยซ้ำครับ
Follow the money.